ไอเดียอย่างไร
เอาหลักๆเลยเนาะ
อ่ะ
ต้องการ เขาเรียกอะไรเอามาฆ่าหญ้าคา
โอ้ <laughs>
<laughs>
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่เมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่เอ๊ะ อืม บ้านเมืองไผ่ อ่าอำเภออรัญจังหวัดปราจีนบุรีครับเอ้าจังหวัดสระแก้วสิ นะกำลังมาปลูกไผ่ครับไผ่นี้ก็มีความหลากหลายครับเห็นไหมครับ อันนี้ไผ่ยักษ์ครับมีหน่อแล้วนะครับเห็นไหมครับไผ่ยักษ์มีหน่อแล้ว ทุกถุงมีหน่อแล้วนะครับ อ่า นะครับมีไผ่แบล็กแอสเปอร์ด้วย อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้กำลังวางแนวครับไล่แนวอยู่นะครับนี่ ทางนี้เราจะ มีเส้นแนว สองเมตรสองเมตรครับอ้าวโอเค กำลังวางแนวนะครับ วางแนวทำงานก่อน อันนี้เราวางรายเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะปลูกลงไปนะครับอันนี้วางไม้ชะมบ เป็นแนวเรียบร้อยแล้วครับนะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะมีไผ่ซางมนนะครับท่านนี้เอาสามร้อยห้าสิบต้น มีถุงใหญ่นะครับนี่มีหน่อแล้วทั้งนั้นเลยครับนี่สังเกตดูนะครับมีหน่อแล้วทั้งนั้นเลย แล้วก็มีไผ่ดำมาด้วย ไผ่ดำนี่มีแบล็กแอสเปอร์กับจาวาแบล็กมาด้วยครับ โอเคมีไผ่ยักษ์ราชธานีสองด้วยครับ แดดร้อนนะครับเราก็จะใช้นี่ผ้าผ้าขาวม้าหรืออะไรก็ได้ ให้ ให้ชุบน้ำก่อนแล้วก็โปะ มีหมวกใหญ่ๆนี่ทำงานสบาย นะแบบนี้ครับ อ่าตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยู่ตรงบ้านอะไรครับนี่คุณพุทธชาติอันนี้รู้จักคุณพุทธชาติหน่อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพุทธชาตินะ
ครับ เป็นบ้านบ้านยางเอ็นตำบลเมืองไผ่ครับ
เมืองไผ่ซะด้วย
เมืองไผ่ <laughs> ยางเอ็นครับ
เอ อยางเอ็นเมืองไผ่
บางคนก็เรียกโคกสะอาด
อ๋อและและแล้วอำเภออำเภอ
ครับ อำเภออรัญญประเทศสระแก้วครับ
อารัญเลยสระแก้วเลยอันนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะ
ครับ ครับห่างก็ห่างจากชายแดนประมาณสัก ห้าหกกิโล
อ๋อเหรอ
ครับตอนนี้ก็แปดเลนเข้าหนองเอียน
อ๋ออันนี้ก็ใกล้ๆกับเส้นใหม่
ใช่ครับ
ที่เป็นอะไรว่าด่านใหม่เหรอ
ด่านใหม่ครับ
อืมไม่ห่างเท่าไหร่เนาะ
ก็ ลงว่ากี่เมตรอะประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตร
อ่าห้าร้อยเมตรได้โดยประมาณ
ครับแปดเลน
ทีนี้ทำไมถึงมาปลูกไผ่อ่าเราให้คุณพุทธชาติเล่าสักนิดหนึ่งมีไอเดียอย่างไร
เอาหลักๆเลยเนาะ
อ่ะ
ต้องการ เขาเรียกอะไรเอามาฆ่าหญ้าคา
โอ้ <laughs> อ่า
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นแต่แต่หญ้าคามันเยอะจริงๆครับ
เออเออมันก็อย่างนั้นแหละ
ครับ หญ้าคามันเยอะ
อ่า
ก็ อนาคตต้องใช้ต้องใช้ลำไผ่
อ๋อเหรอ
ครับต้องใช้ลำไผ่อาจจะทำ ทำเป็นแพบ้างทำเป็น คือตรงนี้โครงการจริงๆคือทำรีสอร์ทนะครับ
เนี่ยนะ
ครับ ทำรีสอร์ทแล้วทีนี้เราต้อง
อ๋อ
ผมมองดูว่า ถ้าเราเอาไม้ เอาไม้ เขาเรียกอะไรไม้เนื้อแข็งหรือพวกปูนพวกอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า
คือทุกคนเขาเขาทำหมดแล้วครับ
อ๋อ
ครับทำหมดแล้ว เราเราลองมาคิดว่าเราลองปลูกไผ่เพื่อที่จะเอาเอาไผ่เนี่ยมาทำเป็น
รีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทแต่ว่าเราก็
มันจะมีความนุ่มนวลมันจะมีความแล้วแต่คนชอบด้วยอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ รีสอร์ทในรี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 สอร์ทไผ่ในที่เมืองไผ่แล้วก็มีต้นไผ่อย่างเงี้ยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ครับ แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยมันมันก็ต้องมีว่าพอสักสามสี่ปีมันต้องมีบ่อแช่ไผ่ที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 ่เคยดูเขาทำมานะครับ
อันนี้ อ่า ก็อีกสี่ปีข้างหน้าพูดใครว่าตอนนี้ก็ปลูกไปก่อน
ครับก็ เรา ก็ก็ปลูกไปก่อนครับ
อ่าอะไรกันบ้างแนะนำหน่อยนะอันนี้เป็นทั้งมน
ครับ
ทั้งมนอันนี้ถุงใหญ่นะครับแล้วก็มีของแปลกๆนะ ก็คือตัวนู้นเนาะ ตัวนู้นคืออะไรนะตัวสร้างไผ่นะหรือว่าไผ่เลี้ยงลำ
ครับ
อ่า
อันนี้ลุงเขาแถมมาเยอะครับ
อ่า
ลุงใจดีครับแถมมาเยอะ
ใจดีเนาะ
ใจดีแถมมาเยอะ
อ่า อ่าแล้วก็มีตอนนี้เราก็โอ้โหลุยกันจะจะเช้าถึงวันนี้นี่แสงยังมีก็ต้องขอขอบคุณคุณพุทธชาติด้วยเราเราส่วนตัวนิดนึงปกติทำอะไรครับนี่
ครับ ครับ ก็ ขายอะไรรถแมคโครรถไถรถเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้ครับพวกเครื่องกลเกษตร
ชื่อชื่อร้านอะไรมีมีร้านชื่อร้าน
ร้านพอเจริญแท็กเตอร์ครับ
พอเจริญแท็กเตอร์
ครับพอสำเภานะครับพอเจริญแท็กเตอร์
อ่ะช่วยฝากเบอร์โทรหน่อยได้ไหมเผื่อใครอยู่ตรงนี้
ครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าเก้าหนึ่งแปดหกเก้า
เปิดทุกวันไหมหรือว่าเปิดกันยังไง
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันแล้วก็จะเป็นตัวแทนของสินค้าฟาร์มเทคครับจะมีพวกโรตารี่
อ๋อ
พวกอะไรรถเกี่ยวข้าวยี่ห้อฟาร์มเทคครับจะเป็นตัวแทนใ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 นเขตจังหวัดสระแก้วเราเนี่ยครับ
อ๋อ อ่าทำมานานยังเนี่ย
ครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้ทำนานแล้ว
<laughs>
เรียกว่าชำนาญแล้วแต่ว่าเราเรามาเล่าตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับยี่สิบกว่าปี ฮะ
ตรงนี้นี่เป็นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงมายังไงลุงชอบถามที่เดี๋ยวนี้ เออลองเล่าเราเปิดเผยหน่อยดิ
อ่า คือเดิมเดิมเนี่ยอยากมีที่ทำเกษตร
อ่า
ก็คือเอาเอาไว้พักผ่อน
ครับ
ครับเอาเอาเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ออกกำลังกายเนี่ย คือ ดีกว่าที่เราจะไปวิ่ง
อ๋อ
มันได้เหงื่อครับ
เออเออ
แต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์
เออเออเออ
ครับ เราก็มาปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ปลูกกล้วยปลูกอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันมัน มันก็ได้เหงื่อ นะฮะแล้ว
อืม ก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ตรงนี้กี่ไร่กี่ไร่
เจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่
ครับ
นานหรือยังคุณพุทธชาติได้มานานหรือยังเนี่ย
น่าจะหกเจ็ดปีประมาณนี้ครับ
เหรอกระซิบหน่อยได้ไหมตรงนี้เดิมเดิมมันแพงขนาดไหน
ตอนนี้ผมซื้อล้านห้าครับพร้อมบ้าน
ล้านห้าพอบ้านเจ็ดไร่
ครับ
เจ็ดไร่สองสองเจ็ดสิบสี่สองแสน
ครับ ครับ
ตอนนี้หกเจ็ดปีมันขึ้นไหม
ขึ้นครับ
โดยประมาณโดยประมาณหน่อย ผมอยากจะรู้เรื่องเรื่องนี้
อืม ไร่หนึ่งเห็นเขาขายแถวๆนี้นะเขาก็ไร่หนึ่งเจ็ดแปดแสนประมาณนี้ครับ
อ่า ว้าวเห็นไหมคือกำลังมองว่าเราถ้าคนไหนพอขยับได้
ครับ
เรามีที่ไว้เนี่ยผมว่าดีนะ
ครับ
เออแล้วมีบ้านด้วย
มีบ้านไหมครับ ก็มีบ้านมีสระแล้วก็มาแต่งมาอะไรหน่อยนึงครับ
เออ อ่า
ครับ แต่ทีนี้สนใจไผ่ก็ดูคลิปลุงเลยครับ
อ๋อขอบพระคุณมากเลย
ดู YouTube กับลุง ติดตามลุงมาสองปีแล้ว
เลอ
ครับ
ต้องต้องต้องเสียค่าติดตามแล้ว
<laughs> แต่แต่จริงๆลุงต้องจ่ายผมนะ
เราก็พูดไปนะแต่ว่านี่เห็นไหมเนี่ยเพราะว่าติดตามเนี่ยเห็นไหมเออก็เลยได้ปลูกไผ่กัน
ครับ ครับ ก็ ก็ดูว่าอันไหนมันเหมาะกับเราที่เราไม่ต้องใช้
อ่า
กำลังกายต้องใช้แรงงานเยอะนะฮะที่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 สนใจสร้างหมดก็เพราะว่า
อ่า
คือแขนงเขามันน้อยไม่มีหนามอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มัน
อ่าใช่ใช่ไม่มีหนาม
มันน่าจะเป็นไผ่เศรษฐกิจในอนาคตข้างหน้า
อืม ครับคดเมื่อกี้ฟังก็ชัดเจนว่าอยากจะทำเป็นรีสอร์ทเราจะทำบ่อแช่
ครับ ครับ
ซึ่งก็หลังจากนั้นสี่ปีนะครับ
ครับ
ทีนี้ตรงนี้นี่อนาคตแล้วเนี่ยมันมีใครทำไหมหรือว่ามีกันเจ้าแรกๆเนี่ย
เจ้าแถวนี้น่าจะเจ้าแรกเลยครับ
แถวๆเนี้ย โอ้
ก็มีชวนพรรคพวกก็เหมือนอย่างอย่างเมื่อตอนกลางวันที่ผม
อ่า
ให้ลง แบ่งเข้าไปห้าสิบต้น
เออนี่ก็ต้องขอบขอบคุณด้วยนี่เขาเขาเรียกว่ามีน้ำใจดีคือช่วยลุงขายด้วยเออเขาท่าดี
ครับ <laughs> ครับ ครับก็จะมีพวกกันอยู่สิบยี่สิบไร่ก็
อ่า
ก็จะเปลี่ยนใจเขาจากยูคาให้เป็นไผ่ฮะตอนนี้
อื
ครับ
มก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าอันนี้แปลงนี้ก็ลุงก็มาปลูกไว้แต่ยังไม่ไม่จบเท่าไหร่มันจะขัดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ต้องมาซ่อมมาอะไรเผื่อมันมีตายเพราะยังไงมันก็ตายอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ ครับ
แล้วเราก็จะมาอีกรอบหนึ่งคาดว่าสงสัยหลังสงกรานต์ไปแล้วละมั้งฮะคุณ
<laughs>
ให้ให้ให้มันตื่นตัวแต่ว่าฟังดูแล้วก็ดูวิธีผมชอบเรื่องอย่างหนึ่งก็คือมาดูเอเวเอเวเราก็ได้ความรู้จากนี้ไปเยอะเพราะว่าของลุงเนี่ยยังทำไม่ค่อยเป็นแรงมันไม่ค่อยพอช่วยแนะนำหน่อยนี่เขาว่าต้องใช้อะไร
ครับ ดูผมก็ดูตาม YouTube นะฮะก็คือ
อ่าอ่า
ก็คือ ผมใช้ท่อสองนิ้วสองนิ้วก็คือ
อ่าใช้สองปิ้ว
ถ้าถ้าเป็นแอร์แวร์เนี่ยมันมันมันต้องเป็นสี่นิ้วสองต้น
ต้องใช้อีกเท่าตัวหนึ่งเราฟังอย่างนี้
ครับ ครับสองต้นแล้วก็ความสูงเนี่ย ประมาณสัก อย่าเกินสองเมตรอย่าต่ำกว่าเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้
ครับผม
ลุงทำแล้วลุงใช้นิ้วครึ่งทำท่อนิ้วครึ่งมันก็ไม่แรงเท่าไหร่อ๋อเพิ่งมาได้เห็นไอเดีย
ท่อท่อ ท่อท่อผมสองนิ้ว
อ่า
ผมซื้อท่อสี่นิ้วมาท่อนหนึ่งผมก็มาตัดครึ่งเลยครับ
อ่า
ครับ ตัดครึ่งแล้วก็ใช้ใช้เป็นสองท่อน
อ่าแล้วก็ใช้หัวบานเขาเรียกว่านั่นก็ขึ้นไปให้มันใหญ่ข้างบน
ใช่ครับครับแล้วก็ปิดหัว
เป็นกรวยอ่าแล้วก็ปิดหัว
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ไอ้ส่วน
ได้ไอเดีย
ไอ้ส่วนที่มันห่างกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เราหรอกผมก็ใช้ประมาณฟุตนึง
อ่า
เอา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 ที่เราสะดวกนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วน้ำไม่ใช่เลยน้ำแรงมากดูแล้วโอ้โหน้ำแรงมาก
<laughs> ครับ ก็จากปั๊มมาถึงนี่ก็น่าจะสามสี่ร้อยเมตรอยู่เนาะ
อ่าใช่ใช่
ครับตรงไปก็มันมันมันก็แรงฮะแต่ก่อนแต่ก่อนก็ไม่มีครับแอร์แวร์ก็ผมก็เพิ่งมาทำเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละครับ
อ่า
ก็มาทดสอบดู
อ่าก็ได้ได้ความรู้ไปคือเราพยายามจะเก็บเกี่ยวว่าแต่ละแต่น้ำที่นี่เออเออดูเรื่องน้ำหน่อยน้ำนี่เป็นอ่าเป็นสระเนาะไปดูนะเป็นสระนะเราอยากรู้หน่อยแพ
ครับ ครับ ครับ
แล้วดูนี่ ไอเดียเขาเนี่ย นี่จริงๆมันเป็นความผิดพลาดนะแต่กลายเป็นเรื่องดีไปเลย
ก็คือเราเราเรามองมาจากตรงนู้น
อ่า
แล้วเห็นน้ำอย่างเงี้ยมันสวยครับ มันสวยผมก็จะเอาไว้อย่างนี้
อ๋อ เออ
นะครับตรง
นี่ขุดไปลึกไหมครับนี่
สิบเมตรครับ
โอ้โห
<laughs>
นี่ประมาณสักไร่นึงแล้ว
ประมาณไร่หนึ่งครับ
ประมาณไร่หนึ่งขุดสิบเมตรน้ำเหลือเฟือ นะอันนี้เราก็อยากดูแรงน้ำแล้วก็เป็นปั๊มนี่ใช้ไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้าครับปั๊มสามแรง
ปั๊มสามแรง
ครับปั๊มสามแรงสองนิ้ว
สองนิ้วอ่านะปั๊มสามแรงสองนิ้วแล้วเขาก็ใช้แอร์แวร์ด้วยทำให้แรงนะลุงพยายามเรียนเพราะว่าบางทีเราก็ไปประยุกต์กับเราเองเราใช้ปั๊มเบนซินซึ่งมันมองแล้วว่าถ้ามันมีไฟฟ้าใช้อันนี้ประหยัด
ครับ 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 จริงๆจริงๆเป็นปั๊มเบนซินความแรงจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราเราสามารถเร่งรอบเครื่องได้
เหรอ อ่าอ่าอ่า
ครับ อย่างอย่างปั๊มไฟฟ้าเนี่ย มันเร่งรอบเครื่องไม่ได้
อ๋อ
อย่างอย่างปั๊มเบนซินเราเนี่ยเราสามารถเร่งรอบเครื่องได้ ความแรงมันมันมันจะเร็วกว่าครับมันจะแรงกว่า
อ่า มันเร็วกว่าแรงกว่า แต่มันก็คือแพงแหละ
ก็ก็ธรรมดา
แพงนะเออผมดูแล้วผมแพงกว่า
ครับเคย เคยปรึกษากับคนที่เขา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 จะมาติดไอ้โซลาร์เซลล์เขาบอกว่าถ้ามีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าประหยัดกว่า
อ่า ประหยัดกว่าโซลาร์เซลล์
ครับเพราะว่าลงการลงทุนครั้งแรกของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็แพง
แพงมาก
ครับ อย่างอย่างเราใช้รถอย่างเงี้ย
อืม
มัน คิดเฉลี่ยมาแล้วมันมันก็ไม่กี่ตังค์หรอก
อ่าใช่ใช่ใช่อ้าว
ครับ ก็เลยก็เลยใช้เป็นไฟฟ้า
อ่าอันนี้ก็ครบถ้วนเนาะได้เรียนรู้เรื่องที่ดินนะครับได้เรียนรู้เรื่องน้ำได้เรียนรู้เรื่องแอร์แวร์จากคุณพุทธชาตินะครับแล้วก็มีเบอร์โทรมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพุทธชาตินะครับเผื่อท่านใดอยากจะมาแวะหาอะไรยังไงก็มีเบอร์โทรกันแล้วนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ มาดูได้เลยครับ
อ้าวโอเคขอบพระคุณคุณพุทธชาตินะคร
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับแล้วลุงก็
ขอบคุณครับ
ลาไปเลยครับสวัสดีครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ
ครับ